ผมจะ ทวนโจทย์อีกรอบหนึ่งนะผมวาดรูป radiator เป็นกล่องสี่เหลี่ยมธรรมดานะครับ นะผมวาดรูป radiator เป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็จะมีจุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้ายใช่ไหม ผมก็วาดรูปสองรูปไว้ข้างๆกันแบบนี้นะครับ อันนึงเป็น จังหวะเริ่มต้นนะครับ แล้วก็เรามองว่า ไอ้ตัวนี้ครับ ไอ้น้ำที่มันอยู่ข้างในนี้เป็นปริมาตรควบคุมหรือเป็นระบบของเรานะครับ จริงๆต้องพูดว่าเป็น control mass หรือว่าเป็นมวลควบคุมด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่า เพราะมันถูกขังอยู่ในนี้นึกออกไหมครับไอตัวไอน้ำก้อนนี้ถูกขังอยู่ในนี้เพราะฉะนั้นมันไม่ได้ไปไหนละนะครับก็แปลว่ามันเป็นมวลควบคุม นะครับ มวลควบคุมปริมาตรควบคุมนี่คืออะไรนี่ไปดูคลิปสอนเอานะครับ ในนั้นพูดแล้วพูดอีกนะ จังหวะแรกนะครับเรารู้ว่า อะไรบ้างนะข้างในอ่ะ ความดันเป็น110กิโลปาสคาลใช่ไหมครับแล้วก็รู้ว่าเป็น ไออิ่มตัวนะครับ ไออิ่มตัวนี่แปลว่าค่า x มันเป็น1นั่นแหละหรือว่ามันเป็นอะไรอ่ะพวก VG อะไรพวกนี้นะ จังหวะที่2เนี่ยเป็นจังหวะที่เขาถามว่า P2 อ่ะเท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมแต่ว่าจังหวะที่2อ่ะเรารู้ว่า อุณหภูมิอ่ะ มัน เป็น25ละใช่ไหมถูกไหมเขาบอกว่าไอน้ำมันลดอุณหภูมิลงจนกระทั่งเป็น25เท่าอุณหภูมิห้องนะครับ อีกอันหนึ่งที่เขาพูดก็คือเขาให้เราหา quality คำว่า quality ก็แปลว่ามันน่าจะเป็นของผสมอิ่มตัวนะครับอันนี้คือสิ่งที่เขาถาม ระหว่างทางตรงนี้เนี่ยเกิดอะไรขึ้น ระหว่างทางตรงนี้เกิดอะไรขึ้น แน่ๆเลยอ่ะเรารู้ว่า V คงที่ใช่ไหมล่ะ ถูกไหมครับแล้วแน่ๆเลยเรารู้ว่ามวลต้องคงที่แหละเพราะว่าเขาบอกว่าเขาปิดวาล์วทั้งทางเข้าทางออกใช่ไหมครับแต่ว่าไอ้น้ำมันถูกขังอยู่ในนี้นะครับ ซึ่งสองสิ่งนี้เราก็พูดไปแล้วนะครับว่า ถ้า V คงที่ M คงที่นี่นะ แปลว่ามันนำพาไปสู่ปริมาตรจำเพาะคงที่ด้วยนะครับก็เขียนไปก่อน เพราะว่าอะไรเพราะว่าเรามีปัญหาเรื่องนี้ใช่ไหมเนี่ย ทุกสภาวะที่เราวิเคราะห์เนี่ยอย่างน้อยๆเราจะต้องมี คุณสมบัติ2ตัวที่ปรากฏอยู่ใช่ไหมเราถึงจะวิเคราะห์หาคุณสมบัติตัวอื่นๆต่อไปได้ จังหวะเริ่มต้นเนี่ยเรารู้ว่ามันมีความดันเท่านี้ เรารู้ว่ามันเป็นไออิ่มตัวอันนี้คือครบ2แล้วนะเพราะฉะนั้นเราอยากจะเปิด ค่า ปริมาตรจำเพาะเราอยากจะเปิดค่า พลังงานภายในอะไรพวกนี้เปิดได้หมดละนะครับจะหาอุณหภูมิก็ได้นะครับ แต่จังหวะที่2เนี่ย ตอนนี้เรารู้แค่ อุณหภูมิว่ามันต้องเป็น25แต่ว่าคุณสมบัติตัวที่2เรายังไม่รู้เลยนะครับก็จะเป็นตัวนี้แหละหรือว่าพวกนี้แหละที่จะเป็นตัวเชื่อม จาก1มา2แล้วเราก็จะวิเคราะห์ปัญหาได้นะครับ เพราะอะไรเพราะว่าเดี๋ยวเขาถามเรื่องงานใช่ไหมงานเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงปริมาตร แต่เดี๋ยวผมจะพาคุณเช็คงานอีก งานที่เราบอกคราวที่แล้วที่ว่างานอ่ะจริงๆมี3ตัวที่คุณต้องเช็คคือ งานเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงปริมาตรใช่ไหม งานเนื่องจากการหมุนการยกที่เป็นงานเชิงกลนะครับ แล้วก็อันที่3คืองานด้านไฟฟ้านะครับว่ามีกระแสไฟฟ้าอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องไหม ซึ่ง อันนี้คุณจะพบว่างานที่เกี่ยวข้องมีแค่งานในการเปลี่ยนแปลงปริมาตรซึ่ง เราก็วิเคราะห์ล่วงหน้าไปละว่าพอปริมาตรคงที่ก็งานก็เป็นศูนย์อะไรเงี้ยนะครับ โอเคไหมก็ไล่ความคิดแบบนี้นะครับ ทีนี้ เราเขียนไปด้วยเลยดีกว่าเนาะว่าตรงนี้เรารู้ว่า v2 กับ v1 อ่ะมันเป็นตัวเดียวกันนะครับ อ่ะ แล้วก็ผมไล่อะไรบางอย่างทิ้งไว้ก่อนเลยดีกว่านะ เช่นผมไล่ชุดสมมติฐานไว้ด้วยเลยแล้วกัน นะครับสมมติฐานผมข้อหนึ่งก็จะเป็นระบบปิดใช่ไหม ว่าเป็นมวลควบคุมนะครับ เป็นมวลควบคุมนะครับคำว่ามวลควบคุมก็คือ m คงที่ใช่ไหม เราสมมุติว่าปริมาตรคงที่ด้วย นะครับสมมุติว่าตัวนี้คงที่ด้วย เพราะฉะนั้นตัว v ก็เลยคงที่ด้วย นะครับ แล้วก็ งานที่เกี่ยวข้องนะครับ งาน3ตัวนะครับผมเขียนอย่างนี้เลยนะเป็นงาน3ตัวนี่เป็นภาษาพูดเลยนะงาน3ตัวนะครับ มีงานเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงปริมาตรผมเขียนเป็นภาษาของผมเองนะ งานเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงปริมาตรผมเขียนแบบนี้นะ แล้วก็มีงาน อะไรนะงานเชิงกลนะครับ งานก็คือผมพูดง่ายๆว่าเป็นงานยกงานหมุน นะครับ นะ แล้วก็ งานไฟฟ้านะครับ นะ ตกหน้าไปละเดี๋ยวนะเอามันขึ้นไปข้างบนนิดนึงก่อน นะ ผมจะบอกว่าไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะ งาน3ตัวนะ มีแต่ ตัวนี้ ที่ต้อง พิจารณาใช่ไหม เพราะ อีก2ตัว ไม่มีนะครับผมก็โน้ตแบบนี้นะตัวนี้มันไม่มีอ่ะ ตัวนี้มันไม่มีอ่ะตัวนี้ไม่มีอ่ะมีตัวนี้เดียวอ่ะที่ต้องคิดนะซึ่งมันไม่มีด้วยนะแต่ว่า มันเหลือให้เราคิดแค่นี้นะครับ เนาะงานเชิงกลเราเห็นเนี่ยครับไอตัว radiator เมื่อกี้ดูหน้าตามันดิ มันมีอะไรหมุนไหมมีอะไรยกขึ้นยกลงไหมไม่มีใช่ไหมไฟฟ้ามาเกี่ยวไหมไม่นะครับก็เพราะฉะนั้น2ตัวล่างมันไม่มีนะครับ ก็เหลือตัวเดียวที่ต้องพิจารณามีสมมติฐานอะไรอีกที่เราต้องตั้ง น่าจะหมดแล้วแหละน่าจะหมดแล้วแหละนะครับ มีสมการอะไรที่เกี่ยวข้องบ้างนะครับ สมการที่เกี่ยวข้องนะครับ สมการที่เกี่ยวข้องตอนนี้ก็มีแต่งานเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงปริมาตรใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็คือ
กดยิงค้างแล้วไม่ก็ไอ้นี่
integrate P
กดไฟฟ้าค้างแล้วก็ตาย
เออใครกด น้องเตยสอบอยู่
อืม
เฮ้ยสอบอะไร5 โมงไม่ต้องสอบหรอก
ต้องสอบด้วย
นี่
ดูไปตอนพรุ่งนี้ไอ้โป้ไปแบบไปพรุ่งนี้เปล่า
ไปไหนอะ
ไปที่เดิมที่บอกวันนี้
ไปอะ
ดูดู
เฮ้ยมีสวัสดิ์มาว่ะ
ไม่ครับไม่ไม่
กูมีมิเก็บป๊อปมา
นี่วันนี้กูเข้าไปเช็คยอดเติมมาเว้ย Valorant อ่ะว่ากูเติมไปเท่าไหร่รหัสเนี้ยกูเติมไปหมื่นกว่าแล้วกูเติมไป 10,052 บาท
ไม่ ไม่ครับไม่ไม่ไม่
โดนนะโดนเปิดไมค์ขึ้น
ปิดไมค์ด้วย
เปิดไมค์เนี่ย
ครับ
ใช่ไหมรู้กันหมดเลยว่าไม่ได้เข้ามาเรียนใช่ป่ะ ก็แค่เข้ามาให้มันครบๆเผื่อเช็คชื่อแค่นั้นแหละ เข้ามามันก็คุยเรื่องอื่น เดี๋ยวนะขอตั้งสมาธิก่อนนะพอดีช่วงนี้ผมกำลังแบบเซ็งๆเรื่องการเรียนการสอนออนไลน์อยู่ แป๊บหนึ่งนะ งานเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงปริมาตรก็จะมีสมการที่เกี่ยวข้องคือตัวนี้นะครับ เราก็เริ่มวิเคราะห์เลยก็แล้วกันนะครับที่สภาวะที่1นะ เอาทำเลยนะ สภาวะที่1นะครับ เรา รู้อะไรบ้าง ดูแล้วเนี่ยเราจะต้องหา ปริมาตรจำเพาะแหละเนอะเพราะว่ามันจะเป็นตัวเชื่อมไปเป็นคุณสมบัติตัวที่2ในสภาวะสุดท้ายนะเพราะแล้วเดี๋ยวสภาวะสุดท้ายอ่ะเราจะได้หาความดันแล้วก็ค่า x แบบที่เขาถามเราได้นะครับ เพราะฉะนั้นที่สภาวะที่1เนี่ย เรารู้ว่า P อ่ะนะเป็น110นะครับ แล้วก็รู้ว่า x 1อ่ะมันก็คือ1แหละก็คือเป็น I อิ่มตัวนะครับ นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการหาก็คือ หา v 1ใช่ไหม ซึ่ง v 1มันคือ vg ที่110กิโลปาสคาลนะครับ เดี๋ยวจะลองไปเปิดดูว่ามันมีค่าเท่าไหร่นะครับ เราก็ไปที่ ตาราง thermo นะครับ หาก่อนนะอยู่ไหนไม่รู้นี่ อัน นี้นะครับ ตารางน้ำมันมีการเรียงตามความดันใช่ไหมหาก่อนนะครับ saturated water แบบที่เป็น pressure entry แป๊บนึงนะ saturated water pressure entry อยู่นี่ ก็ความดันของเราที่เราสนใจนะครับก็คือ110ใช่ไหมอ้าวสวยแล้ว110ไม่มีค่าให้ดูอีก ตรงนี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้อง interpolate นะเนี่ย นะ ถูกไหมครับก็คือความดัน110นะครับอยู่ระหว่าง100กับ20กับ125แล้วก็สิ่งที่เราต้องการนะคือ VG ใช่ไหมครับตรงนี้นะ เดี๋ยวขอ ไอ้นี่ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะหา อุณหภูมิทิ้งไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ จะ หา VG ทิ้งไว้นะครับ แป๊บหนึ่งนะขอไปลอกตารางใส่ตรงนี้ก่อนนะ ขอทดเลขก่อน ที่เราจะต้องมีก็จะมี ที่เราจะต้องมีคืออะไรบ้างมีอุณหภูมิใช่ไหมครับ มีไม่ใช่ความดันก่อน ความดันใช่ไหมมีอุณหภูมิที่เราต้องการหาแล้วก็มีปริมาตรจำเพาะที่เราต้องการหา ตารางมีให้เราเนี่ย100กับ125ใช่ไหมครับ อุณหภูมิที่เขียนคู่กันอยู่ก็คือ 99.62 นะครับ 99.62 105.99 นะครับ นะ ส่วนปริมาตรจำเพาะ VG นะครับเพราะว่ามันเป็นไออิ่มตัวใช่ไหม ก็เป็น 1.69400 นะครับ 1.69400 อันนี้เป็น VG นะครับที่เราหา
อาจารย์ครับพอดีภาพมันค้างครับ
จอค้างอีกแล้วเครื่องผมร้อนจี๋เลยว่ะ ทั้งที่ไม่ได้ใช้อะไรเลยนะเนี่ย นึงนะขอ เข้า แล้วเข้าใหม่ กลับมาVG ที่125คือ 1.37490 นะครับ โอเคไหมทีนี้โจทย์แต่สิ่งที่เราต้องหานะก็คือตำแหน่งนี้ใช่ไหมครับที่110นี่นะ ตรงนี้จะเป็นเท่าไหร่นะครับแล้วก็ V1 ตรงนี้จะเป็นเท่าไหร่นะครับ ผมก็ ตั้งตารางทดข้างล่างนี้เลยนะก็คือ ตั้ง interpolation ใช่ไหมผมก็จะตั้งแบบนี้นะครับ T1 นะ ลบ 99.62 นะครับ ทั้งหมดนี้นะ 105.99 ลบ 99.62 อันนี้คือข้างหนึ่งนะครับส่วนอีกข้างหนึ่งก็จะเป็น110นะครับลบ100ใช่ไหม เทียบกับ125ลบ100นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะได้ T1 ออกมานะเท่ากับ แป๊บหนึ่งกดเครื่องคิดเลขก่อน คือถ้าทำแบบนี้แล้วช้าไปก็ บอกแล้วกันนะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะทำอะไรได้ดีกว่านี้ป่ะนะเพราะว่า จะให้แบบเตรียม ทำมาก่อนนอกเวลาแล้วก็มาเล่าให้ฟังซ้ำตรงนี้เวลาผมหมดแล้วจริงๆว่ะ เทอมนี้สอนรวมๆแล้วประมาณ8 section นะ8 section นี่คือแบบ ไม่ต้องมีเวลาเตรียมสอนเลยอะ เข้ามาต้องเอาเริ่มได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวนะ10ส่วน25ใช่ไหมคูณกับ105.99 ลบ 99.62 นะครับ และทั้งหมดนี้บวก 99.62 นะครับ อ่ะ ยังไงช่วยเช็คคำตอบกับผมหน่อยนะ 102.168 อันนี้ผมได้ T1 แปะไว้ก่อนนะ T1 จริงๆมันไม่ได้ใช้หรอกนะโจทย์ไม่ได้ถามแต่ว่าเดี๋ยวจะคิดเลขเอาไว้เผื่อเอาไปวาด PV diagram ให้คุณดูตอนสุดท้ายนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เราจะต้องคำนวณหานะครับ ก็คือ V1 ใช่ไหมผมเขียนแบบเหลื่อมๆไว้ข้างล่างก็แล้วกันนะ เหลื่อมๆไว้ข้างๆนี่ก็ได้ V1 นะลบด้วย 1.69400 นะครับ ทั้งหมดนี้นะ โอ้เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง V1 นะลบด้วย 1.69400 นะครับ ตัวหารก็จะเป็น 1.37490 ลบ 1.69400 สังเกตว่าตอน pressure มันเพิ่มขึ้นนะตอนความดันมันเพิ่มขึ้นนะคุณเห็นปริมาตรจำเพาะใช่ไหมมันลดลงนะซึ่งมันก็โอเคนะก็ถูกต้องตาม common sense นะครับว่ามันก็ควรจะลดลงแหละเพราะมันถูกบีบใช่ไหมพอมันถูกบีบมากขึ้นก็ ปริมาตรจำเพาะมันน่าจะลดลง ตัวนี้ก็ต้องอยู่ที่110ลบ100นะตัวหารข้างล่างก็จะเป็น125ลบ100นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาว่า V1 เท่ากับเท่าไหร่นะครับ กดเครื่องคิดเลขสักครู่นะครับ ก็เป็น10ส่วน25ใช่ไหม แล้วก็คูณด้วยในวงเล็บนะครับ 1.37490 ลบ 1.69400 นะครับ ทั้งหมดนี้บวกกับ 1.69400 ผมได้ 1.56636 นะครับ ผมก็ได้ตรงนี้มานะครับตรงนี้ก็คือ 1.56636 นะครับ อันนี้เราพร้อมที่จะเอาค่านี้ไปใช้ที่ สภาวะที่2ต่อนะครับ